ประชาชนน่ะที่มาซื้อของที่ตลาดอ่ะตลาดก็เงียบพออยู่แล้วแล้วมาซื้อเนี่ยครั้งล่าสุดแฟนเอาของมาส่งที่ร้านโดนปรับไปพันหนึ่งจ้าขายของยังได้ไม่ถึงหนึ่งพันเลย
อืมอืม
ประชาชนไม่ใช่โจรเนี่ยมาตั้งหน้าตลาดเนี่ยตั้งอยู่ได้ตั้งทุกวันไม่รู้จะตั้งทำไม
อืมอืมอืมครับครับสรุปแล้วพี่ไม่เห็นด้วยนะตำรวจตั้งด่าน
ค่ะ ใช่ตลาดเงียบพออยู่แล้วแล้วมาตั้งหน้าตลาดเป็นใครจะมาซื้อเป็นหนูหนูก็ไม่มาหรอกตลาดนนท์อ่ะ
อืม อืมครับ
ค่ะ
อ่าครับคือผมเรียนไปยังตำรวจนะฮะเห็นไหมแค่ผมมาเดินตลาดเนี่ยปกติพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่กล้าบ่นนะฮะวันนี้บ่นผ่านรายการเลยที่กำลังไลฟ์สดว่าเขาบ่นพวกคุณ คุณมาสร้างความลำบากให้กับพี่น้องประชาชน ตลาดมันเงียบอยู่แล้วนะขณะนี้เศรษฐกิจมันแย่ พวกคุณยังมาตั้งด่านรีดไถหน้าตลาดอีก พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าประชาชนก็หนีไปหมดประชาชนก็ยิ่งลำบากซ้ำเติมไปอีกจำไว้ พรรคไทยภักดีประกาศชัดเจนนะว่าเรามองว่าการตั้งด่านเนี่ยมันมีแนวโน้มต่อการรีดไถ หาผลประโยชน์จากประชาชน เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเยอะในการที่จะติดตามผู้ร้ายติดตามอะไรที่มันผิดปกติ ดังนั้น การตั้งด่านคนเชื่อว่าพวกคุณเนี่ยกำลังจะมารีดไถ นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการสื่อสารไปยังเจ้าหน้าที่นะครับ และผมบอกนะครับว่าแนวคิดหรือนโยบายในการยกเลิกการตั้งด่านไม่ยากพวกนี้ไม่ต้องแก้ไขกฎหมายแค่เป็นนโยบายนำเสนอไปแค่นี้เองก็จบแล้วอยู่ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจบ ผมอยากให้ผบ.ตำรวจแห่งชาติรับทราบไปด้วยคนเขาด่าพวกคุณกันทั้งเมือง ประชาชนด่าพวกคุณกันทั้งประเทศ เพราะเขาไม่เชื่อว่าพวกคุณตั้งด่านแล้วเนี่ยประชาชนจะชีวิตสุขสบาย คุณทำตัวเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ดูแลทุกสุขของประชาชนประชาชนไม่เชื่อ เขามองว่าพวกคุณเนี่ยมาแสวงหาผลประโยชน์จำไว้ด้วย นี่คือเสียงของพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดท่าน้ำนนท์นะครับ ไทยภักดีประกาศชัดเจนนะครับว่าเราจะไปนำเสนอ ให้เป็นนโยบายในการยกเลิกเพราะตำรวจเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเยอะมากกล้องวงจรปิดเต็มบ้านเต็มเมืองผู้ร้ายผู้ค้ายาเสพติดผู้กระทำผิดคุณต้องมีกระบวนการสายสืบของคุณในการทำหน้าที่คุณอย่าไปรบกวนประชาชนทั้งประเทศสิ ในเวลาตั้งด่านทีเนี่ยคนร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกปิดกั้นหมดสร้างปัญหาหมดแล้วยิ่งแถวแถวตลาดหน้าตลาดสดสร้างปัญหากับพ่อค้าแม่ค้าด้วยจำไว้ครับ นี่คือสิ่งที่เรานำเสนอให้พวกคุณได้เข้าใจนะว่าประชาชนเขาคิดต่อพวกคุณเวลาตั้งด่านอย่างไรบ้างครับ